ผมเนี่ยปวดบริเวณทางซ้าย เวลานั่งหรือว่ามีอะไรมาโดนเนี่ยคือจะปวดทางซ้ายเขาบอกงี้นะคะ ปวดขึ้นมาที่ท้องน้อย ปวดมาข้างสะดือซ้าย คือปวดด้านซ้ายขึ้นมาหมดเลย บางทีปวดขึ้นหลังทางซ้าย
ค่ะ
มีโอกาสเป็นอะไรครับ
ค่ะ
อันนี้บอกมานะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นลูกอัณฑะบวม แล้วก็ใหญ่ฉับพลัน
อืม
เป็นขนาดถึงมีไข้ขึ้นเลยครับ จนไปรักษา
อืม
พอรักษามาเนี่ยมันก็ไม่บวม แต่ดูเหมือนข้างซ้ายเนี่ยมันจะหย่อนๆกว่าข้างขวา และที่สำคัญเนี่ยตอนเนี้ยคือมีอาการปวดอย่างที่ว่าไม่รู้ว่าสัมพันธ์กันหรือเปล่า
ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าณปัจจุบันนะคะยังมีอาการอยู่เนาะแล้วก็
อืม
มันดูเป็นมากขึ้นหรือว่ารุนแรงมากขึ้นน่ะค่ะก็ คือการปวดอะมันเป็นได้จากหลายสาเหตุนะอาจจะเป็นจากตรงบริเวณลูกอัณฑะก็ได้นะคะตรงถุงอัณฑะก็ได้นะคะหรือว่าเป็นจากอย่างอื่นเนาะเป็นตรงบริเวณไขสันหลังนะคะตรงเส้นประสาทไขสันหลังอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันมีอาการปวดจนเรารู้สึกว่ามันเป็นมากขึ้นนะหรือว่าดูผิดปกติอะก็
ค่ะ อืม อาค่ะ
หมอว่าไปหาคุณหมอเถอะนะเขาก็จะได้ตรวจร่างกายด้วยไงเพราะว่าคืออันเนี้ยคือเราก็ไม่ได้เห็นเนาะว่ามีในเรื่องของอาการปวดบวมแดงร้อนตรงไหนหรือเปล่าที่มีอาการปวดว่าการปวดอะค่ะมันเป็นตอนไหนนะคะเป็นตลอดเวลาหรือว่าเป็นหายหายหรือสัมพันธ์กับอะไรหรือเปล่านะคะที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการปวดนะคะแต่ว่านี่บอกว่าถ้าเกิดว่ามันสมมติว่าเรามีการอักเสบตรงลูกอัณฑะเนี่ยมันก็มักจะปวดแค่ตรงบริเวณนั้นมันไม่ค่อยจะแบบขยายมาตรงสะดือหรือตรงอื่นๆร่วมด้วยอะค่ะคิดว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีการปวดที่มันมีการขยายไปยังบริเวณอื่นนะคะอาจจะต้องไปหาสาเหตุแหละว่ามันเป็นจากอาการปวดตรงไหนนะคะ
อืม
รักคืออะไร